สวัสดีค่ะ นี่คือ เป็นรูปสัญลักษณ์แห่งนาคนะคะ นาคเป็นเทพเจ้าแห่งสายน้ำนะคะ นาคห้าเศียรเนี่ยนะคะ หรือว่านาคเจ็ดเศียรเนี่ยนะคะ ถือว่าเป็นนาคศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่สร้างขึ้นกลางน้ำสระน้ำโบราณนะคะ กลางใจโรงพยาบาลสุรินทร์นะคะ จังหวัดสุรินทร์ ซึ่งถือว่าเป็น บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ และก็เป็นบ่อน้ำโบราณนะคะ ที่ประจำอยู่ณโรงพยาบาล เมืองสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์นะคะ บ่อน้ำแห่งนี้ถือว่าเป็นสระน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ เป็นสระน้ำที่ เต็มไปด้วยตำนานและก็ความเชื่อ แล้วก็ที่มาและก็ความหมายนะคะ วันนี้อาจารย์ยโสธราได้นำพาทุกท่านให้มา ดูสระน้ำนะคะ